ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นเรื่องของการทบทวนนะครับ ความรู้เรื่องวงกลมนะครับ ในหัวข้อความรู้เรื่องวงกลมนะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ จะเป็นการพูดถึงเรื่องของความยาวรอบรูป พื้นที่ แล้วก็ส่วนประกอบของวงกลมนะครับ มาดูรูปวงกลมรูปนี้นะครับ รูปวงกลมรูปนี้ มีข้อมูลที่บอกมาก็คือ มีรัศมียาว 10 เซนติเมตร ถ้าสมมติว่าเราทำการหาความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับ นักเรียนยังจำได้เนาะว่าสูตรการหาพื้นความยาวรอบรูปวงกลมใช้สูตรว่าอะไรนะครับ สูตรของเขาก็คือ 2 สักครู่นะครับ 2 พาย r นะครับ โดยที่ r คืออะไรครับ r ก็คือ รัศมี พายเป็นค่าคงตัว ในกรณีที่เราจะแทนค่าพาย จะแทนค่าพายด้วยอะไร วิธีการนะครับ ก็คือต้องสังเกตค่า r ก่อน ก็คือค่ารัศมี รัศมีเป็น 10 นะครับ โดยปกติถ้าโจทย์ไม่กำหนดนะครับ ในกรณีที่เป็น 10 ไม่เป็นพหุคูณของ 7 ดังนั้นค่าพายเราจึงนิยมใช้ค่าพายเป็นอะไรครับ เรานิยมใช้เป็นอะไรครับ ใช้เป็น 3.14 นะครับ 3.14 นะครับ เมื่อกี้นี้เราบอกแล้วว่าความยาวของเส้นรอบวงคือ2 พาย r ดังนั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น 2 คูณ 3.14 คูณ 10 นะครับ มาคำนวณกันนะครับ 3.14 คูณด้วย 2 คูณด้วย 10 นะครับ ผลออกมาจะอยู่ที่เป็น 62.8 อย่าลืมหน่วยนะครับ เซนติเมตร ถัดมานะครับ ถ้าโจทย์ข้อนี้คุณครูปั๊มต้องการหาพื้นที่ล่ะครับ พื้นที่จะต้องใช้สูตรว่าอะไรครับ ใช้สูตรว่า พาย r ยกกำลัง 2 นะครับ เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องมาสังเกตก่อนว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่นะครับ รัศมีข้อนี้เป็น 10 ดังนั้นค่าพายจึงนักนิยมใช้เป็น 3.14 ค่า r ยกกำลังสองแปลว่าเป็น 10 คูณด้วย 10 ดังนั้นผลโดยประมาณนะครับ พื้นที่ก็จะกลายเป็น 314 อันนี้เป็นพื้นที่ใช้หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร นะครับ อันนี้เราได้คำตอบทั้งสองแล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เราจะมาดูข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่2อ่ะมาดูโจทย์ ลักษณะข้อที่ 2 เป็นรูปวงกลมสีเขียวนะครับ มีเส้นรากจากจุดหนึ่งบนเส้นรอบวง ไปสุดที่จุดหนึ่งบนเส้นรอบวง ผ่านจุดศูนย์กลาง แสดงว่าเส้นนี้ที่บอกมาก็คือ ค่าของความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเอง เส้นผ่าศูนย์กลางนี้ยาว 70 เมตรนะครับ ดังนั้นเรามาดูตัวแรกเลย ความยาวรอบรูปนะครับ อย่างที่บอกไปความยาวรอบรูปใช้สูตรว่าอะไรครับ ดังนั้นจึงเป็น2 พาย r นะครับ ใช้ค่าประมาณเป็น 2 คูณค่าพายคูณค่า r ค่า r กรณีข้อนี้นิดนึงก่อนนะครับ ค่า r กรณีข้อนี้ไม่ได้บอกมา แต่บอกถึงความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 2r ดังนั้น 2r ยาว 70 เมตร r เดียวจึงยาวเป็น 35 เมตรนะครับ ดังนั้นค่าพายเราก็ใช้นะครับเป็นเท่าไหร่ครับต้องดูค่า r ก่อนเนาะ ค่า r เป็น 35 เมตร ดังนั้นเป็นพหุคูณของ 7 ดังนั้นเราจึงนิยมใช้เป็น 22 ส่วนด้วย 7 คูณกับค่า r คือ 35 นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ โดยประมาณผลออกมาจะกลายเป็น 220 นะครับ หน่วยเป็นเมตร ถัดไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ ข้อนี้ทำการหาพื้นที่ครับ คืออะไรครับ ใช้สูตรคือ พาย r ยกกำลัง 2 โดยประมาณครับ เป็น 22 ส่วนด้วย 7 คูณกับค่า r คือ 35 แต่มีการ r ยกกำลัง 2 แสดงว่าเป็นการคูณ r กี่จำนวนครับ 2 จำนวนนะครับ ดังนั้นผลการคำนวณข้อนี้จึงได้เท่าไหร่ครับ ผลออกมาเป็น 3,850 หน่วยเป็นตารางเมตร โอเคนะครับ ถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปเลย คือข้อที่ 3 แต่อันนี้จะเป็นข้อความนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อ ข้อที่ 3 วงกลมที่มีความยาวรอบวง ยาว 50.24 เซนติเมตร มีรัศมียาวเท่าใด ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในข้อที่ 3 เนี่ย เขาให้เราใช้ความสัมพันธ์ของความยาวรอบรูปกับรัศมีนักเรียนจำได้นะ ความยาวรอบวงหรือความยาวรอบรูปวงกลมเนี่ย ใช้สูตรว่าอะไรเอ่ย ใช้ถูกต้องนะครับ ก็คือ2พาย อันนี้ข้อที่3นะ2พาย r เขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ 50.24 เซนติเมตรครูใช้หน่วยภาษาอังกฤษนะ เกิดอะไรขึ้น วิธีการคือก็ต้องมองคำถามเลยคำถามถามตัวไหน ถามถึงรัศมีตัวนี้นะครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้เราไม่อยากได้ 2 ตัวนี้ทำอะไรอยู่ มันทำในรูปแบบการคูณอยู่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เหมาะสมคือเราต้องหารจำนวนนี้ทิ้งไปนะครับ เพื่อให้เหลือค่า r เพียงแค่ค่าเดียวมาดูซิว่าทำได้ยังไงเอ่ยประเด็นปัญหาคือค่าพายนะครับ ค่าพายเป็นค่าคงตัวนะครับ มี2ค่านะครับ เป็นค่าโดยประมาณก็คือ 3.14 กับ 22 ส่วนด้วย 7 นะครับ ในกรณีนี้ให้ดูผลลัพธ์คือ 50.24 นะครับ ว่าตัว 50.24 เนี่ยหารด้วย 7 ลงตัวไหม นี่คือเทคนิคนะ ปรากฏว่าไม่ลงตัวนะครับดูคร่าวๆนะว่าไม่ลงตัวนะครับ แต่เราสามารถใช้ได้วิธีหนึ่งก็คือ โดยปกติถ้าคำตอบเป็นทศนิยมอ่ะก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ที่จะค่าพายใช้ 3.14 นะครับดังนั้นตัวนี้จึงกลายเป็นอะไรครับ 2 คูณด้วย 3.14 คูณด้วย r มีค่าเท่ากับ 50อ๋อสักครู่หนึ่งนะคุณครูใช้เครื่องหมายผิดนะครับต้องใช้เป็นค่าประมาณนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำการประมาณแล้วนะครับค่าประมาณนะครับ 50.24 แล้วไงต่อ ก็ทำการหารนะครับ โดยทำการหารใครไปครับ ทั้ง 2 และ 3.14 แนะนำ 2 คูณกับ 3.14 ไปเลยนะครับ ดังนั้นจึงเท่ากับ 50.24 นะครับ แล้วหารด้วย 60.28 เพื่อให้ได้ค่า r ออกมานะครับลองดูเลย 50.24 นะครับ หารด้วย 6.28 ผลออกมาคือ 8 ดังนั้นเราก็จะได้อะไรออกมาครับ จะได้รัศมีตามที่โจทย์ต้องการ โอเคนะข้อที่ 4เขาบอกว่าอะไร วงกลมมีความยาวรอบวงคือ 37.68 เมตร ถามว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาวเท่าใด ดังนั้นจากองค์ความรู้ที่เรารู้กันดีแล้วว่า ความยาวรอบวงใช้สูตรคือ2พาย r เขาบอกว่าเท่ากับ 37.68 นะครับหน่วยเป็นเมตรนะ ข้อที่แล้วหน่วยเป็นไรเอ่ยเซนติเมตร ทำไงครับ ก็ต้องพิจารณาว่าไอ้ 37.68 เนี่ยมันหาร 7 ลงไหม บางคนบอกว่าเอ๊ะครูผมว่าไม่หาร มันหารไม่ลงนะถ้ามันหารไม่ลงเนี่ย ดังนั้นเราก็น่าจะประมาณว่า2คูณค่าพายควรใช้ 3.14 คูณกับ r นะครับจะมีค่าประมาณเป็น 37.68 นะครับแต่อันนี้ครูปรับนิดนึงนะโจทย์อ่ะเขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ดังนั้น2ตัวนี้ครูปั๊มจะไม่เอาไปหาร นะครับเพราะว่าถ้าเอาไปหารเราก็ต้องทำอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าค่าของเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเท่ากับ 2r นะครับเห็นข้อนี้ r เท่ากับเท่าไหร่ส่วนข้อที่2ข้อที่4นี้คือ 2r เนี่ยยาวเท่าไหร่ นะครับดังนั้นตัวเดียวเท่านั้นที่ครูปั๊มเอาไปหารก็คือ 3.14 ดังนั้นจึงกลายเป็น2คูณ r เท่ากับ มีค่าโดยประมาณเป็น 3.7.68 แล้วหารด้วย 3.14 ลองดูซิว่าผลหารได้เท่าไหร่นะครับ ผลหารที่ได้ออกมาเป็น โดยประมาณเป็น 12 2r จึงมีค่าเท่ากับ 12 หน่วยเป็นเมตร ถัดมานะครับ คุณครูจะทำข้อที่ 5 และ 6 นะครับ มาดูซิว่าข้อที่ 5 และ 6 ทำยังไง ข้อที่ 5 วงกลมที่มีพื้นที่ 314 ตารางเซนติเมตรมีรัศมียาวเท่าไหร่ สังเกตนะข้อนี้พูดถึงพื้นที่ก่อนนะครับให้ไปหารัศมี ดังนั้นเราก็มาดู ว่าพื้นที่ของรูปวงกลมนะครับ มีสูตรใช้อะไรครับคือ พาย r ยกกำลังสองเขาบอกค่าพาย r ยกกำลังสองนั้นมีพื้นที่เป็นเท่าไหร่ครับ314 ตารางเซนติเมตร เหมือนกันเลยครับข้อนี้ให้สังเกตจากอะไรก่อน ให้สังเกตผลออกมาเนี่ยว่า เป็น314ทำการหารด้วย7ครับ เป็นไงครับน่าจะไม่ลงตัวดังนั้นค่าพายนะครับที่เราจะใช้ในข้อที่5นี้นะครับจึงควรใช้เป็น 314 นะครับ คูณด้วย r ยกกำลังสองนะครับ จะมีค่าโดยประมาณเป็น 314 ดังนั้น r ยกกำลังสองจึงมีค่าโดยประมาณเป็น 100 นะครับ ดังนั้นค่า r โดยประมาณครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 10 หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ข้อถัดไปข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 วงกลมมีพื้นที่ 200.96 ตารางเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ เช่นเดิมครับ ก็พิจารณาจาก r ยกกำลังสองนะครับ เขาบอกมีค่าเท่ากับ 200.96 ตารางเมตรนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ให้สังเกตจากไหนกันครับ สังเกตจาก 200.96 เนี่ยเขายังไงครับ เขาหารด้วย 7 ลงไหมนะครับ อันนี้เราดูคร่าวๆแล้วน่าจะไม่ลง ดังนั้นก็ต้องแสดงว่าค่าพายใช้ 3.14 นะครับ คูณ r ยกกำลังสองนะครับ จะมีค่าโดยประมาณเป็น 200.96 นะครับ ดังนั้นค่า r ยกกำลังสองจึงมีค่าโดยประมาณเป็น 200.96 นะครับ แล้วหารด้วย 3.14 ดังนั้นค่าโดยประมาณของค่า r ยกกำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ 64 r เดียว r คูณ r เป็น 64 r เดียวจึงต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ 8 หน่วยเป็นเมตรนะครับ วันนี้นะครับ การทบทวนในเรื่องของวงกลมนะครับ ในหัวข้อเรื่องของการหาพื้นที่และความยาวของเส้นรอบวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยไปดูเนื้อหาบทถัดไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี work from home นะครับ หยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ